วันนี้จะส่งมอบรถ NLR หนึ่งสามศูนย์ สี่ล้อใหญ่วิ่งไม่ติดเวลานะครับทำการติดตั้งกระบะคอกเหล็กเปิดแบบ สาม ด้าน ขนาดความสูง สี่สิบ เซนนะ ความกว้างอยู่เมตรเก้าสิบ ความยาว สามเมตรยี่สิบ ทดแทนรถกระบะซื้อคันเดียวเทียบเท่ารถกระบะ สอง คันนะครับ ใช้เงินดาวน์เพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทออกรถได้เลยนะครับ คันนี้รับประกัน ห้า ปีไม่จำกัดระยะทาง ขนาดความกว้างของกระบะอยู่ที่เมตรเก้าสิบ กว้างนอกนะ กว้างในเมตรแปดสิบ ทำการติดตั้งป้ายทะเบียนให้เรียบร้อย คันนี้จดทะเบียนให้เรียบร้อยเลยนะครับประกอบกระบะเสร็จจดทะเบียนให้เรียบร้อยเลยเป็นพื้นเรียบแบบนี้เลยปูด้วยพื้นเหล็กเรียบขนาดความหนาของพื้นนะฮะอยู่ประมาณ สาม มิลพร้อมจุดยึดสินค้าทั้งหมด หก จุดแบบนี้เลยงานดีๆแบบนี้เลย ข้อดีของกระบะคอกแบบนี้นะ สามารถเปิดด้านข้างแบบเปิดแบบเรียบๆแบบนี้ได้เลยนะครับ สะดวกสบายในการโหลดสินค้าจะด้านซ้ายด้านขวาด้านข้างก็ได้นะครับ ไม่ต้องเข้าซองก็สามารถโหลดสินค้าได้นะครับมีไฟประดับหัวเก๋งแบบนี้นะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานตอนกลางคืนนะครับ สวยๆแบบนี้เลย ข้างของกระบะเนี่ยเราจะให้ยื่นไม่เกินตัวรถมากนะ เพิ่มความสวยงามขนาดความกว้างอยู่ที่เมตรเก้าสิบนะ กว้างนอกนะครับ กว้างในเมตรแปดสิบ โดยรวมของรถคันนี้เหมาะกับการใช้งานทดแทนรถกระบะได้แน่นอนนะ เพราะพื้นที่เป็นแบบพื้นที่พื้นเรียบแบบนี้บรรทุกสินค้าง่ายดายนะแต่จะแตกต่างจากรถกระบะ รถกระบะอาจจะมีในส่วนของตรงกลางที่มีซุ้มล้อนะฮะทำให้เสียพื้นที่ไป หากใครสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ สอบถามรายละเอียดรถแบบนี้ได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ